เชื่อไหมครับ มะนาวลูกเท่ากัน แต่คั้นน้ำได้ต่างกันขนาดนี้ ใครเจอปัญหามะนาวเปลือกหนา บีบจนเจ็บมือแต่น้ำไม่ออก คลิปนี้มีคำตอบครับ กับ 3 เคล็ดลับ รีดน้ำมะนาวออกมาแบบคูณ 2 ทำง่ายได้น้ำเยอะสะใจ รู้งี้ทำนานแล้ว ไปดูกันเลยครับ
<sighs> เพื่อนๆ เคยเป็นเหมือนผมไหมครับ วันนั้นตั้งใจจะทำยำวุ้นเส้นหมูสับฉลองวันหยุด เดินไปตลาดเจอมะนาวลูกละ 8 บาท โอ้โห น้ำตาจะไหล แต่ด้วยความอยากกินก็กัดฟันซื้อมา 3 ลูก 24 บาท พอกลับถึงบ้าน สิ่งที่เจอมันยิ่งกว่าฝันร้ายครับ มะนาวที่ได้มาเปลือกหนาปึก แข็งยังกับหิน ผมพยายามใช้มีดผ่า พอถึงตอนบีบ บีบจนมือสั่น นิ้วล็อก เรี่ยวแรงที่มีใส่ไปหมด ผลลัพธ์เหรอครับ ได้น้ำมะนาวหยดแหมะๆลงมาไม่ถึงครึ่งช้อนชา <sighs> นาทีนั้นนะ อยากจะโยนมะนาวทิ้งทั้งลูกเลย เสียดายเงินไม่เท่าไหร่ แต่มันเจ็บใจที่ทำไมเราถึงจัดการกับไอ้เจ้าผลไม้ลูกเขียวๆนี่ไม่ได้สักที จนกระทั่งวันนั้น ภาพความทรงจำสมัยเด็กก็แวบเข้ามาครับ ผมนึกถึงป้าจิต เพื่อนบ้านที่ทำสวนมะนาวอยู่ราชบุรี แกเคยเห็นผมนั่งบีบมะนาวหน้าดำหน้าแดงแบบนี้แหละ แกหัวเราะร่าเลย แล้วเดินเข้ามาตบไหล่เบาๆ แกบอกว่า มะนาวน่ะ มันก็เหมือนคนเรานี่แหละ ถ้าเอ็งไปบังคับขู่เข็นตอนที่เขายังตึงเครียดอยู่ เขาก็ไม่ยอมให้สิ่งดีๆกับเอ็งหรอก ตอนนั้นผมงงมากครับ มะนาวเกี่ยวอะไรกับความเครียด ป้าจิตแกเลยเฉลยความลับที่แกใช้ในสวนมาทั้งชีวิต แกบอกว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่แรงบีบของเรา แต่มันอยู่ที่โครงสร้างของมะนาวต่างหาก โดยเฉพาะไอ้พวกลูกแข็งๆเปลือกหนาๆเนี่ย มันมีกำแพงที่กักเก็บน้ำไว้แน่นหนามาก ถ้าเราไม่รู้วิธีทลายกำแพงนั้นก่อน บีบให้ตายก็ได้แค่น้ำตาครับ และนี่คือสิ่งที่ป้าจิตสอนผมครับ เทคนิคที่ 1 ปลุกให้ตื่น The Awakening Massage ก่อนจะทำอะไร อย่าเพิ่งเอามีดไปหั่นเขานะครับ เราต้องนวดเพื่อคลายเครียดให้เขาผ่อน วางมะนาวลงบนเขียง ใช้ฝ่ามือกดลงไปพอประมาณ แล้วคลึงไปมา กลิ้งเขาไปเรื่อยๆครับ สัก 10-20 วินาที จนรู้สึกว่าเปลือกที่เคยแข็งๆ มันเริ่มนิ่มลง ยวบมือขึ้น ขั้นตอนนี้จะช่วยทำลายถุงน้ำมันที่เปลือก และทำให้เนื้อในเริ่มคลายตัวครับ เทคนิคที่ 2 อาบน้ำอุ่น The Warm Bath นี่คือทีเด็ดสำหรับมะนาวเปลือกหนาขั้นสุดครับ ป้าจิตบอกว่าให้พามะนาวไปแช่น้ำอุ่น ไม่ต้องถึงกับน้ำเดือดพล่านนะครับ แค่น้ำร้อนพอทนมือได้ หรือน้ำร้อนจากกระติกน้ำร้อนกดใส่ชาม แล้วเอามะนาวที่นวดแล้วลงไปแช่ ทิ้งไว้สัก 3-5 นาที ความร้อนจะเข้าไปขยายเซลล์ข้างในทำให้น้ำมะนาวไหลออกมาได้ง่ายขึ้นแบบไม่น่าเชื่อครับ เทคนิคนี้ใครไม่เคยลองถือว่าพลาดมาก เทคนิคที่ 3 ผ่าตัดเปิดทาง The Strategic Cut พอขึ้นจากน้ำอุ่นเช็ดให้แห้ง มาถึงการผ่าครับ หลายคนผ่าครึ่งเป๊ะๆตรงกลาง หยุดก่อนครับ นั่นคือการผ่าโดนแกนกลางที่ทั้งขมและแข็ง แถมยังขวางทางน้ำอีกต่างหาก วิธีที่ถูกคือให้ตั้งมะนาวขึ้น แล้วเฉือนด้านข้างทั้ง 4 ด้าน หรือที่เรียกว่าการฝานแก้ม หลบแกนกลางครับ เราจะได้มะนาวชิ้นสวยๆ 4 ชิ้น และเหลือแกนกลางเป็นแท่งสี่เหลี่ยม ทีนี้แหละครับ แค่บีบเบาๆ น้ำก็พุ่งปรี๊ดแล้ว
ดูนี่สิครับเพื่อนๆ จากมะนาว 3 ลูกเท่าเดิม แต่ปริมาณน้ำที่ได้มันต่างจากตอนแรกราวฟ้ากับเหว นี่มันมากกว่าเดิม 2 เท่าเห็นๆเลยครับ พอผมลองบีบแกนกลางที่เหลือทิ้งไว้ ปรากฏว่าแทบไม่มีน้ำเหลือแล้วครับ เราดึงทุกหยดออกมาได้คุ้มค่าจริงๆ ยำวุ้นเส้นของผมวันนี้ บอกเลยว่าเปรี้ยวสะใจ หอมกลิ่นมะนาวแท้ๆ ไม่ต้องมานั่งเจ็บใจเรื่องมะนาวแพงอีกต่อไป แค่เราเข้าใจธรรมชาติของเขา เขาก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับเราครับ ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ อ๋อ แล้วน้ำมะนาวที่คั้นได้เยอะแยะขนาดนี้ ถ้าใช้ไม่หมดจะทำยังไง คลิปหน้าผมจะมาแอบกระซิบ วิธีเก็บน้ำมะนาวให้สดเหมือนใหม่ นานเป็นเดือน โดยที่ไม่ขม ไม่เสียรสชาติ ใครไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้อีก เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ